Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me.
หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 25 เปิดรับสมัครทหารกองหนุนเพื่อสอบคัดเลือกเข้าบรรจุเข้ารับราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565
ตำแหน่งพลดุริยางค์หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 25 อัตราพลอาสาสมัครจำนวน 1 อัตรา
มีความสามารถปฏิบัติเครื่องมือดนตรี เปียโน หรือคีย์บอร์ด
มีความรู้วิชาทฤษฎีดนตรีเบื้องต้น ถึงไตรแอด คุณสมบัติทั่วไปของผู้สมัคร เป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 ชั้นที่ 1 หรือผู้จบการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ถึงชั้นปีที่ 5
อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน 30 ปีบริบูรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 หรือเทียบเท่า
สมัครด้วยตนเองที่กองกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 25 ค่ายวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ในวันเวลาราชการค่ะ